เอาละครับและแล้วก็มาถึงนะครับจุดจบของ mr.meat นะครับวันนี้ก็เป็นวันประหารนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับแต่ผมรู้สึกได้ว่าลางจะไม่ดีนะเนี่ยมาหนังสือพิมพ์ออกข่าวนะครับไปทั้งเมืองเลยส่วนที่นี่ก็เป็นเรือนจำที่นักโทษจะโดนประหารนะครับ เอาล่ะพวกเรามาอยู่ที่นี่กันแล้ว
So,
อ่ะ คุณรู้สึกยังไงกันบ้างอ่ะ
how are you feeling, sweetheart? Um,
เออฉันไม่รู้ว่าฉันจะรู้สึกเศร้าหรือว่ามีความสุขจริงๆอ่ะ
Rebecca, the three of us will be together today.
นี่รี เบคก้า พวกเราก็อยู่กันสามคนจนถึงวันนี้เนี่ยจะเศร้าไปทำไมล่ะ
End of one chapter and the beginning of another in our lives.
เอาละที่นี่ก็คือจุดจบสิ้นสุดของบทหนึ่ง
Come on,
แล้ว
let's face it as a family.
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของพวกเรามากันเถอะมาเผชิญหน้าและเป็นครอบครัวกัน จะมีอะไรอีกไหมเนี่ย อันนี้นะครับฉากก็ซูมไปที่ป้ายนี้นะครับ เรือนจำตะวันตกนะครับอ่ะครับก็ผู้หญิงสามคนก็เดินเข้ามานะครับคนนี้เป็นคุณตำรวจหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวนะเออสวัสดีรีเบคก้าเหรอน่ะ นี่คุณโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย เออมันผ่านมาหลายปีแล้วแปดถึงสิบปีได้มั้งเนี่ยเวลาผ่านไปเร็วมากเออคุณคือแอนโทนีใช่ไหมโอ้ขอบคุณมากเลยที่ช่วยลูกสาวของฉันไว้ฉันไม่รู้จะตอบแทนยังไงดีเลยโอ้โอ้ไม่ต้องหรอกครับเออมันเป็นหน้าที่ของผมอ่ะเออขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากจริงๆอ๋อเพราะคุณเป็นนักล่าเงินรางวัลใช่ไหมผู้หญิงคนนั้นที่คุณพยายามจะช่วยเนี่ยเอมิเลียใช่ไหมบอกฉันได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธออาละฉากก็ตัดมาตรงนี้นะครับมุมกล้องโอ้น่ากินจังเลยอ่ะอะไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกมันไม่เกี่ยวนะครับอ่ะสวัสดีตอนบ่ายทุกคนสวัสดีตอนบ่ายซูซานอ้าวด็อกเตอร์ไวท์คุณดูหล่อเหลามากเลยนี่คุณสังเกตเห็นโบใหม่ของฉันไหมอ่ะสวัสดีสาวๆมาดื่มอันนี้กันดีกว่ามันจะช่วยให้คุณเนี่ยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมันจะทำให้ผ่อนคลายมากขึ้นนะนะอ่ะแต่เราไม่เห็นหน้าคนนี้นะครับหน้าคนที่เสิร์ฟน้ำอันนี้ขึ้นมา มันจะเป็นความสุขของฉันเออนั่นเอมิเลียเดี๋ยวฉันไปทักเขาก่อนนะโอ้เพิ่งเห็นเหรอเนี่ยอยู่ตั้งระยะประชิดอยู่ <laughs> เวลเวลเวลเอาละทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้แล้วแล้วหัวเราะแบบว่าเหมือนปีศาจเลยนะครับอาท่านสุภาพสตรีสุภาพบุรุษ เข้าไปกันอย่างเป็นระเบียบแล้วก็โปรดอย่าส่งเสียงดังโอ้โหเข้ามาก็หลอนเลยนะครับเจอ mr.meat แล้วนะครับอยู่แท่นประหารนะครับอันนี้น่าจะเป็นเครื่องช็อตไฟฟ้าหรือเปล่า นี่ครับเตรียมมานั่งดูกันภาพก็ซูมเข้าไปโอ้ไม่นะทำไมถึงจบลงแบบนี้ได้อย่างไรเนี่ยเออแต่ฉันว่าให้มันจบๆไปอย่างเงี้ยแหละ <laughs> นี่ครับขอกระจกนะครับข้างๆแล้วก็เตรียมช็อตไฟฟ้าปึ๊บ ฮึบเสร็จ mr.meat เอาเดี๋ยว ว่า Mister Meat หลุดนะครับ หลุดออกจากที่ล็อกได้ยังไงเนี่ย
Oh my God!
อ่าแล้วก็จบ เอาเดี๋ยวจบแล้วเหรอ
Are you all?
เอามาถึงเอา <laughs> เดี๋ยว ทำไมกลายเป็นหมูกันแล้ว
Turned into
เดี๋ยว อะไรกันเนี่ย เฮ้ยหรือว่า เป็นเพราะว่าน้ำผลไม้อันนั้น เอมิเลียนี่เอมิเลียหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเปิดประตูก่อนแล้วเจ้า Mister Meat มันอยู่ไหนแล้วเนี่ยภารกิจก็คือเขาบอกว่าให้เราไปหา ไอ ดี card เหรอจากการ์ด เออเดี๋ยวนะ ไอ ดี card เราต้องตามหา ไอ ดี card ให้เจอฟึบมาทางนี้เอ้า ตัวนี้ก็เป็นหมูเหรอเนี่ยช็อตหน่อยจืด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 หมูสลบโอเคขอโทษนะเจ้าหมู ขอ ไอ ดี card หน่อยปึ๊บหยิบมานะครับเป็น ไอ ดี card นะครับจากรปภที่นี่ฟึบมาแล้วโอเคเออแล้วเราต้องไปทางไหนต่อเนี่ยลงข้างล่างปึ๊บไป unlock นะครับประตูอะไรสักอย่าง อันนี้ปึ๋ง ฟึบเปิดมาได้ไหมอ่าโอเคได้แล้วนะครับแล้วก็ค้นหานะครับ ค้นหาแอนดิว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 อยู่ไหนอะมาช่วยฉันหน่อยสิ นี่ครับภารกิจทางขวาก็จะบอกนะครับว่าให้เราไปทำอะไรบ้างเปิดประตูอันนี้ปึ๋งเปิดมาปิดก่อนเดี๋ยว Mister Meat มานะครับฟึบขึ้นไปข้างบน แอนดิวห้องนี้หรือเปล่าเอานี่ไงใช่เปล่าแอนดิว คุยกับแอนดิวนะครับโอ้ยฉันชื่อแอนดรูไม่ใช่แอนดิว <laughs> เดี๋ยวอ๋อเรียกผิดนะครับแอนดรูเหรอเออฉันเป็นตำรวจที่ช่วยจับ Mister Meat เมื่อไม่กี่ปีก่อนไงฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้แต่ดูเหมือนว่ามันมีความวุ่นวายอยู่มากเลยตอนนี้เออฉันมีไอเดียเราสามารถไปที่ห้องควบคุมเออ reception นั่นแหละแผนกต้อนรับและปิดล็อกห้องฉุกเฉินของคุกได้มันขึ้นอยู่กับคุณที่จะเตรียมทุกอย่างฮิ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 เอาเราจะไปช่วยอะไรเลยเหรออะไรเนี่ยเป็นตำรวจแล้วมากินเงินฟรีๆได้ยังไงเนี่ยว่าฉันต้องจัดการอีกแล้วโอเคภารกิจเออเขาบอกว่าให้ค้นหาห้องใช่ไหมเออเดี๋ยวนะแล้วห้องมันอยู่ตรงไหนเนี่ยตรงนี้มีของอะไรหรือเปล่าไม่มีข้างบนเขียนว่าไปที่ห้อง control room เหรอแล้วก็จะพบแป้งอะไรสักอย่างนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นแป้งอะไรงั้นเราทำตามที่แอนดรูว่าก่อนแล้วกันโอเคเออตรงนี้ใช่เปล่าแป้งตรงนี้เหรอนี่ไงฉันเจอแล้วเก็บก่อนอ่ะโอเคหลังจากนั้นเราก็ไปอีกห้องนึงเดี๋ยวนะภารกิจขึ้นมาใหม่หรือยังให้ไปเทแป้งตรงแผงควบคุมนะครับตรงนี้มันล็อกอยู่เออแผงควบคุมเหรอเดี๋ยวนะเราถือแป้งไว้อย่างนี้จะปลอดภัยไหมเนี่ย Mister Meat อย่าโผล่ออกมานะเปิดประตูตรงนี้อ่ะตรงนี้เปิดได้นะครับไม่ล็อกงั้นฉันปิดก่อนปึ๊บอ่ะเพื่อถ่วงเวลา Mister Meat ละกัน ทางนี้แผงควบคุมอยู่ตรงนี้หรือเปล่าปึ๊บแล้วคนอื่นกลายเป็นหมูหมดเลยแล้วฉันจะช่วยยังไงเนี่ยอ่ะขึ้นบันไดไปข้างบนนะครับอ้าวเจอหมูอีกตัวเออห้องนี้เหรอแผงควบคุม เปิดเข้าไปปึกมานี่ครับผมเป็นคนมีมารยาทนะครับเปิดประตูแล้วก็ต้องปิดนะครับ <laughs> มามีมารยาทอะไรตอนนี้อ๋อนี่ไงแผงควบคุมนะครับเทแป้งใส่เข้าไปปึ๊บอ๋อเหมือนแกะรหัสนะครับเทแป้งไปแล้วจะมีรหัสขึ้นมาเหรอรอยนิ้วมืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราลองกดดูนะครับสามเออแล้วก็ตรงนี้สี่ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งเป็นเลขตรงนี้ละกันตรงกลางสามสี่ห้าได้ไหมกดโอเค ไม่ติดนะครับเปิดไม่ได้ เอ สี่ แล้วก็เดี๋ยวนะ ตรงกลางห้า แล้วก็ข้างบน เลขสามกดปึ๊บมาไหม mr.meat ยังไม่มานะครับอ่ะแล้วเราก็ปลดล็อกอ้าวได้แล้วทุกคนเอ๊ะเดี๋ยวนะภารกิจเขาบอกว่าให้เราค้นหากรรไกร กรรไกรเราทิ้งไว้ข้างล่างนี่นาเดี๋ยวมีอุปกรณ์อะไรให้เก็บบ้างอะเดี๋ยวเราค้นหาห้องนี้ก่อนนะครับตรงนี้เปิดได้ไหมปึ๊บเปิดมาไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวค้นให้หมดเลยแล้วว่าห้องนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆไม่งั้นเออไม่ใส่รหัสล็อกไว้ขนาดนี้นะครับเออเปิดมาตรงนี้ปึ๊บมีของ item ไหม อ่าเจอนะครับเจออันนึงเอาเราก็หมูหลับอยู่เออหมูไม่ได้หลับนะครับหมูทำงาน <laughs> โอ้แม้แต่หมูยังทำงานนะครับโอ้นี่แค่เล่นเกมอยู่แล้วเนี่ยเจ้าหมู โอเคปิดประตูไว้ก่อนนะครับให้หมูมันเล่นเกมไปก่อนตรงนี้มี item อยู่อ่ะดูข้างล่างก่อนปุ๊บ ข้างล่างมีเอกสารนะครับแล้วตรงนี้ล่ะไม่มีนะครับงั้นเราก็เจอแค่อันเดียวก็คืออันนี้โอเคเก็บไว้ก่อนเหมือนจะเอาไปใช้ในคุกนะครับอันนี้โอเคหลังจากนั้นภารกิจเราก็ต้องไปหากรรไกร เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนนะครับอ่ะค่อยๆย่องนะครับโอ้เจอหมูอีกแล้ว <laughs> หมูเต็มโรงพักเลยอ่ะเดี๋ยวเราขอไปสลับเป็นกรรไกรก่อนนะครับตอนนี้ปึ๊บเปิดประตูเอ๊ะเดี๋ยวนะห้องไหนนะทางขวาห้องนี้อันนี้เปิดประตูค้างไว้แล้วก็เลี้ยวซ้ายปึ๊บ แล้วก็ประตูนี้แน่นอนที่เราทิ้งกรรไกรไว้อ่ะฉันขอปิดประตูก่อนนะเพราะฉันกลัวเหมือนกัน <laughs> กลัว jump scare จริงๆเลยไม่น่าจะกลัวเท่า Poppy Playtime มั้งอ่ะอ่ะหยิบกรรไกรขึ้นมานะครับและภารกิจต่อมาก็คือ get the control room security pass อ๋อก็คือไปรับบัตรเหรอ ไปรับบัตรผ่านรักษาความปลอดภัยที่ห้องควบคุมนะครับแล้วก็มาที่เดิมนะครับตรงนี้เลย เดี๋ยวนะยังเปิดได้อยู่เปล่าปึ๊บอ่ะยังเปิดได้นะครับรหัสค้างไว้อยู่ ไปไปกันต่อแล้วเราก็ปลดล็อกกุญแจอันนี้โดยใช้กรรไกรโอ้โหเก็บไว้แน่นหนามากนะครับแต่ความปลอดภัยไม่มีเลยที่นี่ <laughs> โอเคเราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะแล้วเราก็เปิดตู้ออกมานะครับเก็บการ์ดก่อนอันนี้ใช่ไหมที่เป็น control pass เนี่ยมาเราได้บัตรมาแล้วนะครับภารกิจต่อมาให้เราไปเปิดเอ่อ control room ที่ประตูเหรอ control room ประตูตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวปิดประตูนี้ก่อนเอออ่าไปทางขวาลงล่างหรือเปล่าปึ๊บลงไปข้างล่างนะครับ control room เอ่อฝั่งนี้อ่ะใช่ด้วยปึ๊บเออสแกนได้ไหมแล้วก็เปิดประตูมาแล้วนะครับตอนนี้ จังหวะนี้ยังไม่เห็น Mister Meat เลย มันหายไปแบบว่า ราวกับแบบว่าล่องหนได้อันนี้มีเก๊ะให้เปิดอ่ะลองเปิดดูมีเอกสารไหมเปิดตรงนี้ข้างล่างมีกุญแจไหมไม่มีในภารกิจเขาบอกว่าให้หากุญแจรถบรรทุกนะครับตอนนี้เราต้องหาก่อนเออเก๊ะนี้มีไหมไม่มีกุญแจเลยเออตรงนี้ใช่หรือเปล่า กุญแจเหรอ key slot beta ไม่น่าจะใช่มั้งแล้วฉันจะหากุญแจรถบรรทุกได้จากไหนเนี่ยว่าว่า Mister Meat Mister Meat เดี๋ยวเดี๋ยวช็อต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  Mister Meat มา โอ้โหมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนี่แกเดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อนกุญแจไว้ที่หลังกุญแจไว้ที่หลังเดี๋ยวกุญแจปิดประตูเออปิดประตูก่อนไปไปไปหนีไป มันช็อตแล้วมันแบบว่าอยู่ได้กี่วิเนี่ยปิดประตูปิดประตูปิดสี่โอเคโอเคโอเคใจเย็นก่อนต่อตอร์ปิโดปึ๊บเปิดมาตรงนี้ก่อนเปิดประตูปึ๊บเปิดสิโอเคเก็บเออเก็บเก็บไม่ได้เก็บดิปิดซ่อนล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ปึ๊บซ่อนได้ไหมไม่ไม่ใช่ Dead by Daylight ซ่อนไม่ได้หรือซ่อนได้เปิดเปิดเปิดมาโอเคมีไหมกุญแจเจอแล้วกุญแจโอเคกุญแจรถบรรทุกนะครับเดี๋ยวโอ้โห Mister Meat มันตื่นยังเนี่ยไปไปไปกันต่อรีบหารถเร็วรถบรรทุกอยู่ไหนเนี่ยเร็ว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  Mister Meat มันจะมาแล้วตรงนี้มีรถไหมไม่มีรถอยู่ไหนอ่ะเออเราจะหนีออกจากที่นี่ได้เลยเดี๋ยวทางซ้ายนี่ไงเจอรถบรรทุกแล้วนี่มันใช่รถบรรทุกวะเนี่ยรถเก็บของ <laughs> เดี๋ยวไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า โอเคทำไมมันจบง่ายขนาดนี้เนี่ยอ่ะสตาร์ทอย่าบอกนะว่าสตาร์ทไม่ติดฮะถ้าฉันขับมันได้นะฉันคงจะหนีไปได้เพราะมันนี่แหละเออฉันจะลองดูอู้ไปแล้วเบิบนั่นไง ถ้าฉันออกจากที่นี่ได้นะฉันจะสมัครเรียนขับรถเป็นอันดับแรกเลย